สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เส้นทางไปสู่ข้อเขียนใบขับขี่ตอนที่ 6 แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกท่านจะได้รู้จักป้ายชนิดหนึ่งที่เรียกว่า markeringsskilt นั่นเองค่ะ ก็คือป้ายให้ข้อมูลหรือบอกทางไปเรื่อยๆ ว่าจะดำเนินการอย่างไรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าป้ายชนิดนี้มีแบบไหนบ้างไปดูเลยค่ะ
Markeringsskilt คือป้ายบอกทาง ป้ายนี้จะให้ข้อมูลว่าถนนยังคงวิ่งต่อไปอย่างไร เช่น ทางเลี้ยวหรือสิ่งกีดขวางในถนนหรือใกล้ถนน ป้ายเครื่องหมายส่วนใหญ่จะมีมุมหรือแถบเป็นสีเหลืองบนพื้นหลังสีดำ และถ้าเป็นป้ายบอกทางชั่วคราว เช่นเกี่ยวกับงานถนน ป้ายจะมีพื้นเป็นสีแดงตามรูปภาพตัวอย่างเลยค่ะ Bakgrunnsmarkering เครื่องหมายนี้ใช้เพื่อแสดงความผิดปกติทางโค้งที่มีโค้งหักอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่จำเป็นต้องให้ความสำคัญลดความเร็วในโค้งนี้ ไปดูตัวอย่างการใช้ในแต่ละรูปแบบกันค่ะ รูปแบบนี้คือการใช้ป้ายกับทางโค้งที่มีรัศมีน้อยและมุมหักกว้าง ส่วนรูปแบบนี้คือการใช้ป้ายกับทางโค้งที่มองเห็นได้ยาก และรูปแบบนี้คือการใช้ป้ายในทางสามแยก คือตรงไปแล้วแยกซ้ายหรือขวา ส่วนรูปแบบสุดท้ายนี้ กรณีที่ถนนสูงชันมองเห็นได้ยาก จึงจำเป็นต้องติดตั้งเครื่องหมายนี้ให้มีขนาดใหญ่และสูง บางครั้งอาจจะต้องให้สูงถึง2ระดับตามรูปค่ะ เพราะผู้ขับขี่จะได้เห็นในระยะไกล และในเวลาเดียวกัน ป้ายสามารถสะท้อนแสงจากไฟต่ำคือ nærlys ในที่มืดได้อีกด้วย Redningsmarkering ป้ายนี้ใช้เตือนเส้นทางถนนที่มีหลายโค้งอันตราย ถนนแบบนี้อาจทำให้ผู้ใช้ถนนตกใจกระทันหันได้ ในโค้งแบบนี้ผู้ขับขี่มักจะต้องลดความเร็วลง เราจะใช้ป้ายนี้อย่างน้อย 2 หรือ 3 ป้าย เพื่อแสดงการเปลี่ยนทิศทาง แต่อย่างน้อย 3 ป้ายดีที่สุด เพราะการมองเห็นทางโค้งได้เด่นชัดดีกว่า และการวางป้ายระยะห่างดูตามตารางเลยค่ะ Hindermarkering ป้ายนี้ใช้สำหรับเป็นเครื่องหมายกั้นหรือกีดขวางที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อการจราจรที่คับแคบของถนน และการจราจรติดขัด ปกติจะใช้ป้ายนี้ที่เป็นสะพานแคบ หน้าอุโมงค์ การเปลี่ยนแปลงหรือลดขนาดของถนน และการสิ้นสุดเส้นทางของถนนนั่นเองค่ะ มาดูภาพแรกกันค่ะ การใช้ป้ายสำหรับถนนที่มีสิ่งกีดขวางด้านข้าง ภาพที่ 2 คือการใช้ป้ายที่ถนนทางแคบ หรือการลดขนาดจากปกติ ส่วนภาพสุดท้ายคือการใช้ป้ายในการสิ้นสุดของถนนนั้นๆ นั่นเองค่ะ Hindermarkering høyde ป้ายนี้ใช้สำหรับเป็นเครื่องหมายวัดระดับขนาดความสูงของยานพาหนะ เช่นหน้าอุโมงค์หรือบนสะพานเป็นต้น และป้ายนี้จะใช้ร่วมกับป้ายห้ามขีดจำกัดความสูง ทุกท่านจะเห็นป้ายวงกลมขอบสีแดงพื้นสีขาว นั่นคือป้ายห้ามขีดจำกัดความสูงที่ 4.2 เมตรนะคะ ถ้ารถสูงกว่า 4.2 เมตร ก็ผ่านป้ายนี้ไม่ได้นั่นเอง บางครั้งเราจะใช้สองป้ายนี้ร่วมกันนั่นเองค่ะ Avkjøringsmarkering ป้ายนี้ใช้สำหรับทำเครื่องหมายบนถนนทางออก เช่น ถนนทางหลวงพิเศษ ถนนสายอื่น ๆ ที่มีมาตรฐานสูง และส่วนใหญ่จะติดตั้งตรงกลางช่วงแยกของถนน Tunnelmarkering ป้ายนี้เป็นเครื่องหมายที่ติดตั้งกับผนังในอุโมงค์ที่สัมพันธ์กับเส้นถนน เพื่อแสดงให้ผู้ใช้ถนนเห็นเส้นทางในอุโมงค์อย่างเห็นได้ชัด เช่นในกรณีไฟฟ้าในอุโมงค์ดับเป็นต้น ป้ายนี้จะตั้งอยู่ทั้งสองข้างทางของถนน เราจะขับไปตามเครื่องหมายสีขาวที่ชี้ลงค่ะ Avstandsmarkering i tunnel ป้ายนี้ระบุระยะทางเป็นกิโลเมตร จากจุดที่ป้ายติดตั้งถึงทางออกอุโมงค์ทั้งสองทิศทาง ลูกศรชี้ขึ้นจะขับไปที่ช่องทางออกอุโมงค์ในทิศทางตามลูกศร และลูกศรชี้ลง เราจะขับไปที่ทางออกอุโมงค์ในทิศทางตรงกันข้าม ระยะทางเป็นกิโลเมตรทั้งหมดค่ะ Kantstolpe เสาเหล่านี้จะมีตัวสะท้อนแสงเพื่อใช้จัดตำแหน่งของเลนในความมืดบนถนนที่ขับด้วยความเร็วสูง ส่วนการติดตั้งเสาเหล่านี้จะติดตั้งทั้งสองเส้นทาง ทางตรง ทางโค้ง แยกของสัญญาณไฟจราจร ทางลาด หรือการแบ่งของถนนนั่นเองค่ะ และเสาเหล่านี้ขอบจะเป็นสีขาวและช่องสีดำ Sperremarkering เครื่องหมายนี้จะบ่งชี้ถึงสิ่งกีดขวางบนถนน หรือส่วนแยกสู่ถนนที่กำลังซ่อมแซมเป็นต้น และเครื่องหมายนี้อาจจะประกอบด้วยป้ายหรือฟอยล์สะท้อนแสงที่พันรอบๆอุปกรณ์กีดขวาง ส่วนเครื่องหมายจะมีสี่เหลี่ยมสีแดงและสีเหลือง ปกติจะมีแผ่นสะท้อนแสงค่ะ Trafikkskilt เครื่องหมายนี้ใช้เตือนความยาวเกี่ยวกับงานบนท้องถนน หรือบ่งบอกว่าผู้ใช้ถนนจะต้องระมัดระวังและให้ความสนใจ ส่วนสัญลักษณ์นี้จะมีพื้นสีแดงและแถบสะท้อนแสงสีเหลืองค่ะ ส่วนสัญลักษณ์นี้ Trafikkskilt นะก็มีการใช้งานคล้ายกับ Trafikkskilt เลยค่ะ แต่รูปแบบต่างกันเท่านั้นเอง มาดูตัวอย่างสักหนึ่งข้อค่ะ Hva betyr dette skiltet? ป้ายนี้หมายถึงอะไร ข้อที่ 1 Kjørende kan kjøre til venstre dersom den er åpen. ผู้ขับขี่สามารถขับไปทางซ้ายถ้าทางนั้นเปิด ข้อที่ 2 Påbudt å fortsette til venstre. ให้ขับไปเรื่อยๆ ทางซ้ายมือ ข้อที่ 3 Skiltet viser veiens videre forløp.
ป้ายแสดงให้เห็นเส้นทาง ซึ่งจะขับต่อไปเรื่อยๆ ข้อที่ 4 Du må fortsette til venstre ut av krysset. คุณจะต้องขับไปทางซ้ายจนออกจากสี่แยก คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นะคะ เพราะ
ป้ายนี้ให้ข้อมูลเส้นทางไปเรื่อยๆตามป้ายในขณะนั้น หรือเกี่ยวกับสิ่งกีดขวางที่ใกล้กับถนนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะติ๊กก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ